จอดรถอยู่ดีๆ ก็โดนชนท้ายซะงั้น มาค่ะ วันนี้โค้ชแหม่มจะมารีวิว การเรียกค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถ จากประสบการณ์ตรงของรถโค้ชแหม่มเองเลยนะคะ เดี๋ยวตามไปฟังกันเลยค่ะ เล่าเหตุการณ์เคสนี้ให้ฟังก่อนนะคะ ซึ่งรถของโค้ชแหม่มเองอะค่ะ ก็จอดไว้ปกติอะค่ะ แล้วก็อยู่ๆก็มีรถนะคะมาชนท้ายค่ะทำให้ช่วงท้ายนะคะ เกิดได้รับความเสียหาย ทีนี้โค้ชแหม่มก็เลยได้ทำการแจ้งบริษัทประกันนะคะ ให้มาทำเรื่องเคลมให้ค่ะ หลังจากที่ได้ใบเคลมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โค้ชแหม่มก็นำรถเข้าไปซ่อมที่อู่นะคะรู้สึกว่าจะใช้ระยะเวลาในการเข้าซ่อมอยู่ประมาณ 11 วันค่ะ ซึ่งหลังจากซ่อมเสร็จนะคะโค้ชแหม่มก็ได้เตรียมเอกสารต่างๆ เพื่อเรียกร้องค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถค่ะ ซึ่งเอกสารมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
1. แบบฟอร์มเรียกร้องค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถระหว่างซ่อม ซึ่งเราสามารถหาแบบฟอร์มนี้ได้จาก Google เลยค่ะ 2. ใบรับรถจากศูนย์หรืออู่ที่เรานำรถเข้าซ่อม 3. สำเนาใบเคลมของบริษัทประกันคู่กรณี และสำเนาใบเคลมของบริษัทประกันรถคันที่เรียกร้องค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถ 4. สำเนาคู่มือรายการจดทะเบียนรถคันที่เข้าซ่อม 5. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้เอาประกัน คันที่เรียกร้องค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถ 6. สำเนาหน้าสมุดบัญชีธนาคาร
หลังจากที่เราเตรียมเอกสารครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรานำส่งเอกสารค่ะไปที่บริษัทประกันของคู่กรณีนะคะ ซึ่งบางบริษัทประกันนะคะ ก็อาจจะให้เราส่งเป็นอีเมลไปก่อนนะคะ แล้วก็ส่งตัวจริงตามเข้าไปที่บริษัทค่ะ หรือบางบริษัทประกันก็อาจจะให้ส่งตัวจริงไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ย้ำนิดนึงนะคะ เอกสารที่ก่อนที่เราจะส่งไปอะค่ะรบกวนสำเนาไว้นิดนึงนะคะ จะได้เผื่อเวลาเอกสารหายเราจะได้มีสำเนาเก็บไว้ค่ะ ซึ่งเคสของโค้ชแหม่มนะคะรู้สึกจะส่งเอกสารไปประมาณ 3 วันทำการนะคะ ก็มีเจ้าหน้าที่จากบริษัทประกันของคู่กรณีนะคะ ติดต่อกลับมาค่ะ เพื่อแจ้งยอดแล้วก็เจรจาในส่วนของค่าสินไหมค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถที่จะให้กับเรานะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรายอมรับเงื่อนไขที่ทางบริษัทประกันเสนอมานะคะ ก็ทำการตกลงกับทางบริษัทประกันค่ะ แล้วทางบริษัทประกันนะคะ ก็จะทำการโอนเงินเข้าบัญชีที่เราได้แนบสมุดบัญชีไปนั่นเองค่ะ ขั้นตอนการเรียกค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถ ก็จะทำง่ายๆเพียงเท่านี้เองค่ะ แต่ถ้าติดปัญหาตรงไหนนะคะ สามารถติดต่อทักหาโค้ชแหม่มเพื่อปรึกษาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ ถ้าชอบคลิปสาระประโยชน์ดีๆแบบนี้ ฝากกดคอมเมนต์ กดหัวใจ กดติดตาม และกดแชร์โค้ชแหม่มไว้ด้วยนะคะ